เอ้ยทำไมคุณยายต้องใช้ผมเก็บผ้าในตอนฝนใกล้ตกด้วยเนี่ยเอ้ยนี่เอาผ้ากองไว้ตรงนี้เลยขี้เกียจพับแล้ว <laughs> กราบสวัสดีและยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่channel OHMAN สุดหล่อ หล่อ very good ทางน้องๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ OHMAN ด้วยนะเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ใน map เดี๋ยว คุณยายทำไมน้ำลายยืดขนาดนั้นนะ โอ้ my god โอเคงั้นเดี๋ยวฉันออกก็ได้ โอเคน้องๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ OHMAN ด้วยนะตอนนี้พี่ OHMAN อยู่ไม่ได้แล้วคุณยายเป็นอะไรไม่รู้เหมือนไม่มีสติแล้วโอ้โหเดี๋ยว โอ้ตอนนี้กองทัพแมวบุกอยู่ในบ้านของพี่ OHMAN แล้วก็คุณยายแล้วนะพี่ OHMAN ต้องรีบออกจากบ้านนี้ให้ได้เลยโอ้โหโอเคน้องๆตอนนี้พี่ OHMAN อยู่ใน map คุณยายก็พูดอีกครั้งแล้วก็ตอนนี้มีลาวาด้วยเห็นไหมเนี่ยปะจึ๊บโอ้แต่ว่าพี่ OHMAN เป็นนินจานี่นะไล่ลงไปนี่เลยต้องให้เทพอย่าง OHMAN ลุยคนเดียวจึ๊บโอ้จึ๊บ เฮ้ยน้องๆโอ้โหตอนนี้อันตรายมากเลยนะใน map มีแต่ลาวาเต็มไปหมดเลยน้องๆคนไหนที่อยากเล่น map นี้พี่ OHMAN จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะเอ้ยเดี๋ยวนะเราไปทางไหนเหรออ๋อเขาบอกให้เราไปทางท่อแอร์นะน้องๆจึ๊บนี่เลยโอ้โห โอ้ my god เปลี่ยน map ออกมาตรงนี้จึ๊บ checkpoint ก่อนปึ๊บโอ้ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยแก้วน้ำคุณยายอย่างนั้นเหรอโอ้โหคุณยายทิ้งฟันปลอมไว้ตลอดทางเลยน้องๆจึ๊บเราต้องโอ้โหมีเครื่องพ่นฟันปลอมด้วยจึ๊บโดดรีบไปจึ๊บโอ้โหแบบเทพเจ้า จึ๊บจึ๊บ swerve swerve เอ้ยน้องๆช่วยพี่ OHMAN ด้วยสิพี่ OHMAN ต้องรอดออกจากที่นี่ให้ได้โอ้โอ้เดี๋ยวนะเจอทางเขาวงกตปึ๊บทางนี้ไม่ใช่พี่ OHMAN เป็นนินจาต้องสืบค้นให้ได้ว่าทางไหนแต่ก็ทางนี้ก็ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้ว <laughs> เลยแต่โม้อย่างเดียวเลยพี่ OHMAN น้องๆพิมพ์บอกมาอย่างนี้นะจึ๊บโอ้ทางนี้ทางออกเยอะจึ๊บเฮ้ยเราต้องออกได้จึ๊บเฮ้ย ออกไม่ได้ <laughs> จึ๊บทางนี้ก็ยังไม่ใช่นะน้องๆปึ๊บแล้วทางนี้ล่ะทางนี้ใช่ไหม เฮ้ยเหมือนจะใช่จึ๊บจึ๊บจึ๊บใช่ไหมใช่ไหมจึ๊บ เย้พี่ OHMAN ออกมาได้แล้วโอ้โหปึ๊บ checkpoint ก่อนเลยนี่แน่ปึ๊บโอ้เดี๋ยวคุณยายนั่งถักทอผ้าโอ้ย คุณยายจับเด็กคนนั้นที่คอยช่วยเหลือเรานี่นาแต่หน้าเขาเหมือนปีศาจ มีเยลลี่ลูกตาด้วยเห็นไหมนะ <laughs> คุณยายโอ้เดี๋ยวนะตรงนี้พี่ OHMAN ต้องใช้สูตรเดิมแล้วเราต้องเริ่มจากการกระโดดเฉียงเฉียงนะน้องๆนะจึ๊บนี่ไงกระโดดเฉียงจึ๊บนี่กระโดดเฉียงนี่โดดตามพี่ OHMAN ได้เลยนะน้องๆอุ๊บ กำลังจะโม้เลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่พี่ OHMAN ก็ยังใช้สูตรเดิมนะใช้การกระโดดเฉียงนะน้องๆพี่ OHMAN ว่ามันจะไปง่ายกว่าเดิมนะ จึ๊บนี่เลยพี่ OHMAN จะกระโดดเฉียงงี้จึ๊บนี่นี่จึ๊บนี่จึ๊บนี่ไงพี่ OHMAN กระโดดแบบเฉียงเฉียงมาแล้วโอ้โหกรรไกรอันเบ้อเร่อเลยไม่ได้การละบ้านนี้ชักอันตรายแล้วโอ้โห นี่อะไรกันเนี่ยนี่คือไหมพรมที่คุณยายถักไว้อย่างนั้นเหรอจึ๊บพี่ OHMAN ยอมไม่ได้ละเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ยิ่งอยู่ยิ่งอันตรายจังเลยนะ โอเคเราจะทำการโดดผ่านเลื่อยนี่ไงวิชานินจาพี่ OHMAN ยังใช้ได้อยู่นะปึ๊บเลื่อยอันนี้หยิบได้มันจะไม่พุ่งใส่เราใช่ไหมจึ๊บนี่ไง ปึ๊บจึ๊บนี่เลยโอ้โห วิชานินจาที่เรียนมาไม่สูญเปล่าเลยนะโอ้โห ปึ๊บโอ้โหในบ้านมีลาวาอีกแล้วน้องๆนี่คุณยายทำอะไรไว้เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี่รูปแมวชัดๆนี่แน่นี่แน่เมียแมวแมวเมีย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 ว ปึ๊บกระโดดขึ้นจุ๊บจุ๊บ ลูกอมจึ๊บเหยียบคุกกี้เหยียบฟันคุณยายโหฟันคุณยายแข็งแกร่งมากเลยอยู่ในลาวาได้ด้วยแหละ <laughs> จึ๊บ checkpoint ก่อนที่จะไปทุกที่ทุกทางโอ้โหอะไรเนี่ยใครมาเล่นสลามทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยจึ๊บจึ๊บใครมาทิ้งสลามไว้นะเฮ้ยน่าตีจริงๆเลยเราจะไปตีทำไมเราไม่ใช่คุณยายนี่นะเอ้ย ทางนี้มันจะอ๋อทางนี้ไม่มีที่ไปวนกลับมาใหม่จึ๊บ checkpoint ก่อนจึ๊บโอ้เดี๋ยวนะ โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้คุณยายจับเด็กมาทำเบอร์เกอร์เฮ้ยเดี๋ยวกันนะอาหารเช้าที่พี่ OHMAN กินเมื่อวานมันคือเนื้อเด็กๆเลยเนี่ยโอ้ย รีบไปดีกว่าเฮ้ยน้องๆคนไหนที่ชอบพี่ OHMAN เล่นเกม Roblox นะก็เข้ามาคุยเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะพี่ OHMAN จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยแล้วก็คลิป Roblox ของเราในช่วงที่น้องๆ work ไม่ใช่ work from home ดีเรียนออนไลน์กันอยู่ที่บ้านพี่ OHMAN จะลงคลิปให้เกือบทุกเย็นแล้วนะอาทิตย์หนึ่งจะมีคลิป Roblox ลงตอน 4 โมงเย็นนะอย่าลืมมาดูกันนะอึ๊บเอาละตรงนี้เราต้องทำยังไงนะอ๋อเราต้องเหยียบแผ่นสีน้ำเงินอย่างเดียวเห็นผู้หญิงเขาเหยียบจึ๊บ ไม่ใช่เหรอเฮ้ยต้องใช่สิจึ๊บเหยียบแผ่นสีน้ำเงินอย่างเดียวเหยียบสีน้ำเงินอย่างเดียวนี่จึ๊บโอ้โหจะออกได้แล้วจะออกได้แล้วสีน้ำเงินอย่างเดียวเย่เย่เย่ เบื้องหลังนี่โดดอย่างนานนะน้องจึ๊บเข้าประตูไปแล้ววึบ checkpoint จึ๊บโอ้เดี๋ยวนะหลังจาก checkpoint โอ้โห มีลาวาแล้วก็มีไม้พี่ OHMAN เลือกเต็มไปหมดเลยงั้นพี่ OHMAN เลือกอันนี้ละกันน้องๆคนไหนที่ดูอยู่ถ้าเกิดพี่ OHMAN เลือกได้แบบทีเดียวรวดขอให้สัก 2,000 ไลค์นะพี่ OHMAN ขอแค่นั้นแหละ จึ๊บจึ๊บโอ้แล้วก็อันนี้เย้โอ้โหโอ้โหแบบว่าวิชาแบบอย่างเซียนเลยพี่ OHMAN เก่งมากเลย checkpoint ก่อนเดี๋ยวลงไปอีกขี้เกียจเลือก <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะ เอาห้ามเหยียบเส้นได้อ๋อปุ๊บนี่เลยจึ๊บไม่เหยียบไม่เหยียบก็ไม่เหยียบนี่กระโดดแบบนินจาปุ๊บเหยียบได้มาเลยจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ checkpoint นี่เลยนี่ไงวิชาทรงตัวนินจาพี่ OHMAN นี่พี่ OHMAN ฝึกมาอย่างดีเลย <laughs> ฮ่าไม่ต้องห่วงนะจึ๊บนี่ไงจึ๊บเหยียบบนเข็มโอ้พี่ OHMAN คิดว่าลูกอมมาตลอดเลยโอ้โห มัวแต่เดินไม่ได้ดูคุณยายเลยโอ้โห นี่พี่ OHMAN ต้องเข้าไปหาคุณยายแล้วเนี่ยจึ๊บ จึ๊บเหยียบเข็มหมุดจึ๊บไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยจึ๊บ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 โอ้ตอนนี้เรามาถึงมือคุณยายแล้วน้องๆโอ้โหดูคุณยายสิ <laughs> ยิ้มหวานเลย OHMAN เป็นไงล่ะ จึ๊บเหยียบอันนี้เหยียบอันนี้นี่เราจะไปไหนเนี่ยอย่าบอกนะ โอ้เข้ามาอยู่ในปากของคุณยายเอ้ยเหม็นไปหมดเลยเฮ้ยพี่ OHMAN ต้องรีบออกแล้วโอ้จึ๊บลื่นไหมตรงนี้เออไม่ลื่นโอ้โหลื่นหมอบอกว่าไม่ลื่นไงจึ๊บโอ้โหเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวอันนี้คือเม็ดเลือดของคุณยายแล้วก็โอ้เดี๋ยวนะมีเด็กๆที่เข้ามาก่อนพี่ OHMAN ทำไมเขามาล้มอยู่ตรงนี้เออจึ๊บนายขอเหยียบหน่อย จึ๊บนายขอเหยียบหน่อยจึ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะชักน่ากลัวแล้วนี่คุณยายกินเด็กเข้าไปด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ย checkpoint ก่อนโอ้โหมันน่ากลัวมากเลยจึ๊บแล้วก็อันนี้โอ้โหปึ๊บ เหยียบโอ้นี่เราต้องเหยียบเม็ดเลือดของคุณยายแล้วเนี่ยจึ๊บ ใครที่เคยเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเคยเห็นเม็ดเลือดนะเนี่ยแหละคือเม็ดเลือดของคุณยายโอ้เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวในท้องมียันเลเซอร์เลยน้องๆโอ้โหเกินไปแล้วคุณยายเออจึ๊บโอ้โหผ่านหน้านี่มุมมองนี้จะทำให้เราผ่านได้นี่แน่เป็นไงล่ะจึ๊บนี่จึ๊บ checkpoint จึ๊บโอ้โหถึงกระดูกซี่โครงคุณยายแล้วเนี่ยจึ๊บมองจากข้างๆเหมือนเดิมน้องๆนี่เลยผ่านฉลุยนี่ <laughs> อย่างเก่งเลยพี่ OHMAN เนี่ยจึ๊บไต่กระดูกคุณยายขึ้นไปเอาเนื้อจึ๊บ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 คุณยายฉันต้องหนีออกจากบ้านคุณยายให้ได้เลยจึงจึ๊บเอะโอ ตรงนี้ลื่นแน่ๆเลยน้องๆเออด้วยประสบการณ์ของ OHMAN ต้องหลบข้างๆจึ๊บ นี่ไงเห็นไหมจึ๊บนี่หลบข้างๆลื่นจึ๊บออกทางไหนเออ เสียงใช่เลย จึ๊บโอ้คุณตำรวจมาช่วยเราแล้วเย่เย่เย่โอ้จึ๊บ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 โอ้โห ในที่สุดคุณยายใจร้ายก็โดนจับแล้วนะเพราะคุณยายกินเด็กนะน้องๆ <laughs> Checkpoint happy ending เย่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 เดี๋ยวนะมี map คุณตาด้วยงั้นเหรอเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน map คุณตาดีกว่า คุณยายโดนจับแล้วคุณยายกินเด็กนายขอบใจมากเลยนะเย่เย่ แกนนี่ นั่นไง กินจนท้องเสีย